สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บนะครับ Hash Game อีกแล้วนะครับ ก็ Hash Game ตัวนี้นะครับผมก็จะบอกเลยนะครับว่า ก็เคยทำคลิปเป็น อี พี แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หกนะครับผมนะหรือ อี พี เจ็ดนี่แหละนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแบบว่าลอตเตอรี่นะครับผมนะ ก็แบบมาแบบมาดูอันนี้เลยที่ผมจะทำนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเดี่ยวและคู่นะครับผมนะนี่เดี่ยวและคู่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะบอกเลย วันนี้จะไปแบบอย่างรวดเร็วนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นแบบเดี่ยวและคู่นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเรามาสามารถมาดูกฎของเขาก่อนนะครับ ก็ใครที่จะเล่นนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ตัวเลขหลักนะครับ ก็จะเป็นจำนวนที่โอนเงินนะครับ หมายเลขสุดท้ายนะครับ ข้อมูลบล็อก hash หรือเมื่อทั้งคู่นะครับเป็นเลขคู่คี่นะครับกระจายนะครับ ก็การกระจายทันทีนะครับหากคุณชนะนะครับจำนวนเงินก็จะถูกโอนไปยังกระเป๋าดิจิตอลของเราโดยประมาณ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็สามนะครับ ก็อัตรารองก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ สี่ก็คือจำนวนที่ชนะจำนวนที่โอนอัตราต่อรองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ชนะก็จะเป็นไปตามนี้เลยครับ ก็นั่นแหละนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวอย่างที่ไม่ชนะก็จะบอก มันจะเป็นเลขคู่เลขคี่นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูในส่วนของที่เกี่ยวกับอ่าแมทริซ่าเลยนะครับแมทริซ่านะครับกดอ่าการชนะของเขานะครับก็จะเป็นเมื่อสองหลักครับสุดท้ายของบล็อก hash ครับ หลังจากการโอนไปการร่วมของตัวเลขบวกตัวอักษรครับหรือจดหมายครับบวกหมายเลขการชนะจะจดสำเร็จนะครับผมนะสองกระจายรางวัลทันทีหากคุณชนะรางวัลจำนวนเงินที่ชนะจะถูกโอนไปยังกระเป๋าดิจิทัลของคุณเมื่อประมาณสิบวินาทีเหมือนกัน ก็ตัวอย่างชนะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นเลขคู่เลขคี่นะครับ ตามนี้เลยก็สามารถลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูส่วนของที่เรานะครับจะทำการเติมกันเลยนะครับ ก็ผมจะเล่นอ่าเดี๋ยวเลยคู่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปเติมกันเลยนะ let's go ครับผมนะ ก็ก็คือต้องสแกนนะผมนะ สแกนนี่นะครับ นี่สแกนตรงนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็บอกเลยนะครับ ไปไปกันเลยนะครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าผมนะครับจะทำการ อ่าผมจะชนะหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็อันนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะชนะไหมนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ถ้าชนะชนะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมชนะมาแล้วนะครับ ก็ได้มานะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดแปด TRX นะครับผมนะ ก็ได้กลับมานะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ยอด TRX ของผมก็เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้แต่ละหลายๆ อี พี เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust.